สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PREMIERE POND ครับผมเราดูกันในเกม Plant VS Zombie 2 ครับผม part ที่ สิบเก้า นะครับผมตอนนี้เราอยู่ใน Chapter Lost City หรือคือ มหานครที่หายสาบสูญนะครับ มาลุยกันต่อเลยตอนนี้ ผมลุยถึงด่านที่ แปดละ ลุยด่าน เก้า กันต่อมาฮะ ไม่รอช้าครับ ด่านอ่ะไม่ใช่เขาเรียกว่า chapter นี้เนี่ยเยอะกว่า chapter ที่แล้วอีกนะฮะสองด่านมา นี่ให้เราใช้พืชตัวใหม่นะฮะ เป็นโล่ทุเรียนครับ มา ตั้งไว้ก็ได้ นี่ อันนี้หนามแป๊บนึง เดี๋ยวเก็บไปก่อนก็ได้ เผาไป เดี๋ยวไว้ด้านบน หนาม หนามเอาไว้ตรงอื่นก็ได้ มา มาครับ แทงไป นี่ แทงไป เอาหนามแทงไปฮะ แล้วก็เผาครับ เผาไป อ่า ความพิเศษของโล่ทุเรียนก็คือสามารถโจมตีได้ด้วยนะฮะ ก็คือนอกจากจะเป็นทั้งโล่แล้วเนี่ย ยังจะสามารถโจมตีได้ด้วย นี่ก็เชอร์รี่ เชอร์รี่บอมระเบิดไปซะหน่อย เผาไปฮะ เผาไป แทงครับ น่า น่า น่าจะขุดหรือเปล่า อ๋อม ไม่ขุดครับ มันตีไว้ มันตีออกไว้เฮ้ย อันนี้กันไว้ด้านบนก่อน นี่กันหมดครับ มา เผาไป เผาไป นี่เผาไปฮะ มา เข้ามา เข้ามา ปึ๊บ มาครับ เอาเผา สักหนึ่งดอก นี่ขุด ขุดออกไปฮะ ขุดออกไป มีขุดออกไป ทิมหน่อย จะขุดเหรอ มาดิ ปึ๊บ เผาทิ้งฮะ เรียบร้อยครับ ทิมไหมครับ ทิมไป ทิมไป โอ้ใช้กับตัวล่มดีอยู่นะฮะเนี่ย นี่ สุดท้ายก็โดนไอ้ตัวพั่วนะฮะ ขุดออกไป แต่ไม่มีปัญหาฮะ มา เผา แทง ขุดผมก็วางใหม่อ่ะ เอาสิ มาดิ เผาไปครับ เผาไป เผาไป เยี่ยม เผาไปครับ เผาไป หนามแทง เผา เรียบร้อยครับ ผ่านด่านครับ เหมือนด่านจะยาวครับ แต่ไม่ได้ยาวขนาดนั้น เรียบร้อย ด่านต่อไป อืม เล่นเอาไว้ตรงกลางเลยเว้ย ปึ๊บ มา ลุย นี่ครับ ปลูกต้นไม้ตรงกลางเลย ปึ๊บ มา มาครับ ช็อตไป ช็อตไปครับ ช็อตไป ปึ๊บ มา ช็อตไปครับ นี่ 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 เสก เสกโชะ ช็อตไปครับ นี่ ช็อตไป ไอ้ ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวพวกนี้นี่ กินเหรอ นายกินเหรอ อืม เสกโชะสิ เอาดิ มาสิ เราช็อตหมดอะ เสกโชะ เรียบร้อย กลายเป็นเห็ดครับ ช็อตไป ช็อตไป อืม โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ อุ้ย อุ้ย มันขุดไว้ มันขุดออกไว้ ช็อตไปครับ ช็อตไปครับ ช็อตไป เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนเสกโชะ เดี๋ยวโดนเสกโชะ อุ้ย ไม่ ไม่ทันได้เสกนะฮะ โดนช็อตเกมซะก่อน เสกโชะ นี่ เสกโชะเลย ก็มาดิครับ นี่วางไป มาเข้ามาโดนช็อตหมดนะฮะ ช็อตหมดครับ ช็อตหมด โดนเสกเป็นเห็ดหมดฮะ ไป ช็อตไปครับ รุนแรง รุนแรง ช็อตไป มา เสกโชะ มา ใส่ ulti ไป เสกโชะ เสกไปครับ เสก เสกกบมา เสกกลายเป็นกบ เรียบร้อยครับ ชนะครับ สุดยอด นี่ ได้เอ็นดุเรียนมานะครับผม ก็คือโล่ทุเรียน ได้น้องทุเรียนมา หน้าตาน้องดูขึงขังมากเลยนะฮะ ลุยด่านต่อไป มีตัวแมงปอมาด้วย แต่ไม่ห่วงครับ อ่ะ อัพซะหน่อย เรียบร้อยครับ เอาเนี่ย Cherry Bomb มา ช็อตล่วงหมดนะฮะ ไม่กลัวหรอก มาวางไป ค่อยๆวาง ปึ๊บ ค่อยๆวางไป มา I'm coming ช็อตไป นี่ เอาตัวเสกโชะมา เรียบร้อยครับ เสกไป เสกไป ช็อตครับ ช็อตไป มา สะดุ้งครับ มีสะดุ้งหมดอะ นี่วาง Electric Pea Shooter หน่อย มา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 เข้ามา เข้ามา นี่ตัวแมงปอมาแล้ว เดี๋ยวเจอเสกโชะเดี๋ยวเจอเสกโชะเก็บก่อนมา เสกโชะกลายเป็นเห็ด มาสิฮะ นี่วาง ช็อตไปฮะ ช็อตไป โยน มีโยน เดี๋ยวโดนเสกกลายเป็นเห็ด นี่ไง มาครับ เข้ามา เสกโชะกลายเป็นเห็ด เสกไปเลย ยิงไปครับ ยิงไป มา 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 ปึ๊บ เสกไป เสกไป เสกโชะ โชะ โชะ เสกโชะ เรียบร้อยครับ ชนะแบบไวมาก เอาดิ เจอเสกหมดอะ สายเสก สายเสก เรียกว่าสาย สายพ่อมด สายพ่อมด สะดุ้งอะ สะดุ้งหมดอะ เอาดิ ปึ๊บ ผลิต โอ้ ให้ได้ อ่า ห้าพัน ดอกทานตะวัน เอ้ย ไม่ใช่ดอกทานตะวัน อ่า แสงอาทิตย์ เอาเรื่องครับ อุ้ย พ่อมา ไม่น่ามีปัญหา งั้นเดี๋ยวผมเอา Cherry Bomb ออก เอา นี้เข้ามา มาเพิ่มก่อน มา ปึ๊บ ใส่ไป วางไปฮะ ดอกทานตะวัน นะ ปึ๊บวางไปเลย วางไปเลย ช็อตไปฮะ ช็อตไป นี่วางไว้ตรงนี้ช่วยผลิต ดีครับ ช็อตไปฮะ ช็อตไป เสกโชะกลายเป็นเห็ด ช็อตไปครับ นี่ขุดออกนี่ วางหนึ่งตัว โอเค มา เสก เสกโชะ เสกโชะ วางไว้ผลิตดอกทานตะวัน เสกเป็นเห็ดดีครับ ช็อตไป ช็อตไป ช็อตไปฮะ ช็อตไปดี ช็อตไปก่อน ช็อตไป เสกโชะกลายเป็นเห็ด ดีครับ วาง ตีไปครับ ตีไป พ่อมา พ่อมา อย่าพึ่งพ่อ ผลิตทานตะวันหน่อยลูกมา ต้องถึงห้าพันนะลูก วางไป วางไป มา วางไปเลยครับ ผลิตไปเลย มา ผลิตไปครับ เสกโชะ อยู่เฉยๆ อยู่เฉยๆ ช็อตไปครับ ช็อตไป ช็อตไป ดี วางทานตะวัน ดีครับ ผลิตมาทานตะวัน สามพันละ สามพันละ ถึงปะวะ วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน มา มา เข้ามา น่าจะโดนเสก เสกโชว์เหมือนกันนะ รอ final wave โอเค ผลิตดอกทานตะวัน อย่าช้า อีกสี่ร้อย อีกสี่ร้อย มาพ่อมา มาพ่อมา เรียบร้อยถึงมา จัด จัดเต็มมา พ่อมาแล้วจัดเต็มมา มาเดี๋ยวจัดให้มา เข้ามาฮะ ช็อตไป เรียบร้อยครับ ชนะครับ เฉียบ เปิดกาชาที่เราได้อะไร ได้ทุเรียนมา ได้ สเตลเลีย ดอกอะไรวะ ไม่เป็นไรฮะ น่าจะได้เร็วๆนี้แหละ ลุยด่านต่อไปครับอ้าว รอบนี้ต้องใช้พืชที่เขาให้มานะฮะ มา มาครับยิง บุบ ยิงไป บุบยิงไป บุบ ปุบปับปุบปับยิงไปครับ อุ้ยให้แตงโมด้วยเว้ยรอบนี้ มา งั้นใส่ใส่ไปก่อนฮะ วางให้เต็มลายไปก่อน โอเค แล้วก็เอา อันนี้มา ไอ้หนามเหล็กเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน วางไว้ก่อนก็ได้ฮะมา มียิงตรงกลางแล้วต่อไปก็ต้องมีตรงนี้โอเค ไอ้แตงโมมานี่ หนามแทงไปก่อนดี เอาให้หัวแตก ให้หัวแตกไปก่อนไป บูมบัมบูมบัม ยิงไปครับ ยิงไป ยิงไปนี่นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ยิงไปก่อน ยิงเข้าไป บูบ มา มาสิมาสิยิงเข้าไปดี มีด้านบนอันนี้ยังไม่มีด้านบนเนาะ ปึ๊บ จัดให้หัวแตกหน่อยดีครับ อันนี้ยิงไป บุ้มเอาสิเอาดี มาแทง บุบบับบุบบับบุบบับ final wave แล้วเนาะโอเค มามามา เอาให้หัวแตกครับเอาให้หัวแตก แทงเข้าไปครับไอหัวเหล็กแทงเข้าไป บูมเรียบร้อย มามามา เรียบร้อยครับ ยิงไปบูมโอเค มา หัวแตกหัวแตก ยิง เรียบร้อยครับชนะ โหผ่านด่านแบบง่ายๆอีกแล้วอ่ะ ตึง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  ไปลุย เอาชีวิตรอดด้วยพืชที่ให้มานะฮะ เอาอีกแล้ว แสดงว่าด่านหลังๆเนี่ย โอ้โห พืชโคตรสูงอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามามาได้อยู่ฮะได้อยู่ ใส่ไปก่อน มา ปุ๊บโอเค มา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  มาครับมาครับ อันนี้ใส่ตรงนี้ไว้โอเคกันไว้ก่อน ได้อยู่ครับได้อยู่เผา เผาทิ้งไปเผาทิ้งไป โอเคได้ละมา มาครับยิงไป ไอไอไอหัวพั่วไอหัวพั่วต้องจัดมันก่อนไอหัวพั่วเนี่ย ไอนี่กันด้านบนเหรอต้องเจอนี้อย่างเดียว มา ยิงไปครับยิงไป ล่วงลงมาล่วงลงมา บุบบุบ บุบบุบ มา อื้อหือยิงกินพืชเราทิ้งอีก พวกเองนี่ พวกเองนี่มา เผาไปครับ เผาไปเฉียบ มา ยิงปุ๊บบับปุ๊บบับ ปุ๊บบับปุ๊บบับ เผาครับ นี่เผาทิ้งเผาทิ้งไปมา วันนี้ยังไม่ได้ใช้อันติเลยนะ ก็คงต้องใช้แล้วล่ะฮะ เวฟสุดท้ายมา จัดไปแบบแจมๆ เผาทิ้งครับเรียบร้อยชนะครับ เฉียบ ตื้อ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 ตึง เปิดมาได้อะไรบ้างเงินหนึ่งร้อยทุเรียนสเตลเลีย ดอกสเตลเลียนะฮะ ลุย ด่านต่อไป ให้ปกป้องพืชนะฮะ แสดงว่าน่าจะมีไอตัวลงมาหรือเปล่าเนี่ย ปึ๊บ เฮ้ย ลืมเปลี่ยนดอกทานตะวันเอาเชอรี่มากันไว้แต่ไม่เป็นไรฮะ ได้อยู่ได้อยู่ จริงๆแชป chapter นี้ก็ เขาเรียกว่าความยากไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ เราน่าจะมีพืชโกงไงฮะตัวที่ใช้เงินใช้เงินซื้อมา ช็อตไปฮะดี เสกโชะ เสกไปก่อน ฉันจะเป่าคาถา ให้เธอเป็นเห็ด ช็อตไปครับ มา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  ยิงครับ เสกโชะ ใส่ไป ใส่ไป ช็อตไปครับ ดี ช็อตไป ช็อตไป มาเดี๋ยวเอา เอาพ่อมดมา มาเจอพ่อมด เสกโชะกลายเป็นเห็ด ช็อตไปครับ ดี ช็อตไปฮะ มา เรียบร้อย ได้แล้ว ช็อตไป ช็อตไป มา เสกโชะ เสกโชะ มา พ่อมด เสกโชะครับ พ่อมด เสกโชะ ไม่กลัว เสกโชะเป็นเห็ดหมดอะเอาดิ Final Wave แล้วฮะ เสกโชะ เสกโชะ เสกไป เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ชนะครับ ได้เป็นแผนที่มานะฮะ เหมือนเป็นแผนที่ตามหาขุมทรัพย์หรือเปล่าฮะ โอ้ เพนนีดูนี่สิ นี่มันแผนที่สมบัตินี่ เออคำนวณแล้วว่านี่เป็นเหมือนอะไรสักอย่างนะครับผม มันมีไอตัวกากบาท X สีแดงเนี่ยใหญ่ๆอย่างนี้ เพนนี อืม แต่มันมีรูปสมองอยู่นะฮะ โอ้ ซอมบี้นี่อยู่ทุกยุคทุกสมัยจริงๆนะฮะ เอ้ย mini boss ว่ะ เอาว่ะ อยู่ๆด็อกเตอร์ ไอ้ด็อกเตอร์ซอมบอสโผล่มาเว้ย มาเถอะ มา โอ้โห ซอมบี้ครบเลยเว้ย มา มาครับ มาครับ พร้อมประจันหน้าอยู่แล้ว ลุย โบ๊ะ คือห้ามห้ามให้เข้ามาด้วยฮะ โห อื้อหือ ตีไปก่อน ตี โอเค เดี๋ยวนะฮะ อันนี้ต้องตี ปึ๊บ โอเค ใส่ไปก่อน มาแขนมันหลุดแล้วไม่ไม่ไม่ห่วงเท่าไหร่ฮะ ตีไปโอเค ตีไป ตีไปฮะ มามามา เกลียด ผมเกลียดไอ้ตัวนี้สุดละ แทง ปึ๊บ อย่า อย่าขุดอย่าขุด อย่าขุด มา มาฮะแทงไประเบิดอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ยิงไปครับ ยิงไปดี ระเบิดหน่อย เยอะเยอะไปเยอะไป นายมาเยอะไป มา เฮ้ยพ่อมาเว้ย พ่อมาต้อง จัดจัดของจริงให้พ่อหน่อย ยิงไปครับยิงไป ยิงไป มา พ่อมาพ่อมาทุกทางเหรอ จัดครับมา เอาให้หัวแตกเอาให้หัวทิ่ม มา โหไม่ไม่มีตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า ตัวหยุดหยุดมันอะ หืม แต่ ไม่ยอมครับมาเหลือบนกับล่าง แล้วมันแล้วมันยังไง แล้วมันยังไงเอาเอาฝรั่งไปกิน เผาเผาทิ้งหัวแตกหัวแตกไปซะ เรียบร้อยครับชนะฮะ โอ้ เขาเรียกว่าเป็น ด่านรองบอสนะฮะ เฉียบ เรียบร้อยครับ โอ้ น่าจะ โอเคครึ่งทางแล้ว ผมคิดว่าน่าจะครึ่งทางแล้วครับผมยังไงก็ part นี้ผมขอจบไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับช่อง PREMIERE POND นะครับผมทั้ง TikTok และ YouTube ใช้ชื่อช่องเดียวกันนะผมว่า PREMIERE POND เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวเจอกัน part หน้านะจ๊ะวัยรุ่น